เดินไปเดินมาก็มาเจอเอ่อผักหวาน อันนี้เขาเรียกผักหวานบ้าน
ผักหวานป่า
อ๋อ ผักหวานป่า
ค่ะ
อันนี้ตัวเองจะมีความเข้าใจผิดอยู่เสมอระหว่างผักหวานบ้านกับผักหวานป่า อันนี้เป็นผักหวาน
ป่า
ป่า เอ่อส่วนใหญ่เขาเอามาทำอะไร
แกงค่ะ
แกงใช่ไหมคะ
แกงแกงใส่เห็ดใส่
แกง อ๋อ แกงผักอ๋อคิดออกละแกง
ไข่มดแดง
แกง เอ่อ ผักหวานไข่มดแดงอ๋อ
ค่ะ
ก็คือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นผักผักหวาน อันนี้เป็นผักหวานป่า แล้วเราก็มาเจอใบพลูใช่ไหมคะ ใบพลูนี้จำได้ว่าจะเก็บให้คุณยายคุณย่าตอนเด็กๆนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยได้เห็น แต่พอมาเดินตลาดบ้านด่านได้เห็น ก็คิดถึงย้อนยุควัยเด็กนะคะ เป็นเป็นพลูยังมีคนเพิ่นยังกินพลูอยู่บ่ยังมีอยู่บ่คะ
คุณก็กิน
อ๋อถามแม่ค้าเพิ่นบอกว่าเลยสงสัยว่ายังมีพลูขายแสดงว่าต้องมีคนกิน แต่สิ่งหนึ่งก็คือเพิ่นจะเอามาใส่พวกทำอ่าพานบูชาอะไรของของคนอีสานด้วยเนาะ
ใช่
ก็เลยก็เลยยังต้องอ่าคงไว้เนาะในเรื่องของใบพลูนะคะ นอกจากไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจะเคี้ยว ก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นเอ่อของบูชาเครื่องบูชาของคนอีสาน เหมือนเขาเรียกว่าแต่งขันห้าอะไรต่างๆนี่ค่ะ ก็ใช้ใบพลูเอ่อมีมีหมากมีธูปมีเทียนอะไรเงี้ยค่ะ ประกอบการทำ